ก็กลับคืนไปทีนี้ กลับไปรวมกันนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วสรุป
พอซ่อมสายอะไรสายเกียร์บอก
อืม
ไอเกียร์
เรียบร้อยแล้วก็พากันออกมาไม่ได้จอดได้มาเรื่อยๆ
โอ้ค่ะ
มาถึงนี่ก็ 1 นาฬิกา
นี่นะคะก็รถคันนี้นะคะ ก็มาถึงนี้1:01
นาฬิกามาเราไม่ได้ขับเร็ว
นี่นะคะ
อืม
ขับ40กว่า
อืม
40 50
ค่ะ
เพราะกลัวตัวนี้
ค่ะ
ขับเร็ว
ขับเร็วไม่ได้เนาะพ่อเนาะ
อันนี้พ่อฟื้นนี่เอามาหมดแล้วใช่ไหม
ประเภทพวกเหล็กโครงเหล็กเอามาแล้ว
มันน้อยขนาดนี้เหรอ
อืม
พื้นฝา
ของผมทำไมมันกองเริ่มเทิ่มเลย
ก็ ฝาไงฝาของเจ้ามัน ด้านข้างเจ้าใช้เป็นอลูซิ่งไง แต่ของพ่อฟื้นฝามันใช้ไม่ได้ไง
ฝาใช้ไม่ได้ไง
ฝามันเป็นอะไรมันเป็น
ไม่ทำไม
กระเบื้องเนาะ
เหล็กก็เยอะกว่านี้นะ ของผมนะ
ของเขาอ่ะ อาจจะ
โอ
ของช่างพง
เนี่ยเอามาหมดแล้วเหรอ
้
ของช่างพงแบบทั้งร้านเลยไง
ยาวกว่าทั้งร้านเลย
ยาวด้วยแต่ของแม่คำใสแค่สั้นนิดเดียว
ทั้งห้องป้าต่อยทั้งห้องน้ำเนาะ
เออยาว
ที่เหลือมันเป็นในนี่ไงเก็บทำเองไงเอา
อืม ใช่
กระสอบเอาอะไรมามุงเอา
เอาไม้มาตีด้านหลังไง
ครับ
อืม
มันดูแล้วมันก็จะพอดี
มาประกอบร่างที่นี่
ค่ะ
ครับผม พอดี
อืม
ก่อไปเรื่อยๆนั่นแหละเราช่วยหน่อยเราทำไปด้วยไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อย
ทีละก้อนสองก้อน
ก็พัก
ๆ ค่ะ เดี๋ยวก็ได้
จ้างผมไหมผมทำให้
เดี๋ยวเลยฮะ
โอ้โห
เอาเลยเอาเลย
ฮะ
อย่าเลย
อย่าเลยเหรอ
เดี๋ยวจะตกงาน
<laughs>
ถึงขั้นจะ
ช่วย ผสมปูนได้อยู่
รับทำเลยเหรอคะแอดไน
นะถ้าผมทำนี่ผมกลัวแบบช่างที่นี่เขาแบบ
ตกงานใช่ไหม
ใช่ตรงงานเลยแหละ
โอ
<laughs> ผมว่าช่วยผสมปูนดี
้
เนาะ
กว่า
อืม
เดี๋ยวโชว์ฝีมือเลยดีกว่าเดี๋ยวเขาจะแบบเฮ้ยจ้างไหนดีกว่าอย่างงี้
อืม
จบเลยนะพวกเจ้า
โอ้ช่างแถวนี้ก็เลยตกงานกันหมดเนาะ
ใช่
นี่อ่ะ
เอาวันนี้ วัน
วันนี้เราเอาลงเลยไม่ได้บ่
ไม่ได้
เอาไว้ในรถก่อน
เอาไว้ในรถก่อน
บ่
อืมใช่
เดี๋ยวพี่น้อง YouTube ของเรามากันเยอะๆเอาไว้ได้ไปถ่ายกัน
วัน นี้วันพระเขาไม่ให้ทำงาน
ใจเย็นใจเย็น
ใช่ค่ะ
เจ้าจะไปไหนอ่ะเจ้าจะใช้รถบ่
ใจเย็น
วันนี้ทุกคนก็หยุดเนาะ
ก็
เป็นวันพระ
พ่อฟื้นเนาะนำมาหมดแล้วนะฮะ FC
อุปสรรคนิดหน่อยก็มาได้เนาะ
เดี๋ยวก็จะได้
นี่นะคะ ก็ถือว่า
เกิดขึ้นนะฮะ
บ้านหลังนี้มาถึงแล
ไม่พ้ออะไรเราค่อยเพิ่มเติม
วนะคะบ้านหลังแรกนะคะ
ก็เติมมาใหม่
แอดเฟื่องบอกพ่อฟื้นทิ้งกล้อง
มีก็บล็อก
แล้วในล่ะ
เลยเหรือ
บล็อกได้ก็ออก
เอ๊ะกล้องพ่อฟื้นอยู่ไหนอ่ะ
ของผม
นู่นกล้องพ่อฟื้นอยู่นู่น
กะว่า รอก่อนรอทางคุณลุง
พ่อถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่าคะ
ไล่เลย
บอกที่บอกทางแล้วค่อยว่ากัน
อ้าว มาเอามาคุยกัน เนี่ยนะคะ ก็พ่อฟื้นนะคะเนาะ
ผมก็คงไม่ทำเยอะ
ขอบคุณนะคะคุณบุญโฮมคุณสายทองสวัสดีค่ะ
ถ้าผมก็ทำเหมือนโรงจอดรถพอ
คุณยอง สวัสดีค่ะ
ผมว่าผมจะเอาน้ำ
คุณณัฐิพรสวัสดีค่ะคุณแบงค์สวัสดีค่ะ
เตียงนั่งมา
คุณออโต้ สวัสดีค่ะ
ทำเป็นมุม
คุณ
ตอนแรกว่าจะเอาลงวันนี้แต่ว่าก็
ชิกิตสวัสดีนะคะ คุณแอร์อนันต์สวัสดีค่ะ
ไปย่า
คุณวิรุธกำลังใจ
เขาเรียกว่าคลัม
YouTube ทุกท่านขอบคุณค่ะ
กลางมุ้ง
คุณนิสานี่นะคะ
ภาษาอีสานนะครับ
ได้ไหมแบบนั้น
คินดาวงสวัสดีนะคะขอบคุณค่ะเจเยินสวัสดีค่ะ
จะได้ก็ให้ท่านทำกิจการใหญ่ครับ
คุณสมบูรณ์
วัน
น้ำระดับ
เป็นกำลังใจให้สู้ๆขอบคุณค่ะ
ร้อยแล้ว
กับชาวบ้าน
คุณวิรุธสบายสบาย คุณปลาหมึกแดดเดียวสวัสดีค่ะ
น้ำท่วมนะพ่อ
คุณวิรุธสุขใจครับ ขอบคุณค่ะ คุณสิริวัลสวัสดีค่ะ คุณณัฐพรสวัสดีค่ะ คุณสมหมายสาธุค่ะ คุณสิริวัลหัวใจพลังบวก
ก็ น็อกดาวน์มาถึงแล้วนะ
นี่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ คุณเอเอสวัสดีค่ะ คุณวิรุธขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ก็ อ่ะ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านลุงจิมมี่นะคะ หลังแรกเลยนะคะ ที่มาถึงแล้วก็ตั้งเด่นอยู่ตรงนี้นะคะเนาะ ก็ อ่ะอันนี้เป็นบ้านของพี่น้องยูทูบเบอร์ที่กกอกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านหลังแรก เป็นบ้านน็อกดาวน์หลังแรกที่มันลงเลยคือบ้านลุงพลป้าแตนนะคะนี่บ้านหลังนี้นะคะ ก็ถือว่า อ่ะมีสองหลังแล้วทีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้พวกเราได้เห็นนะคะ ก็สวยงามนะคะเนาะพอตั้งปั๊บ ทีนี้ก็มีบ้านแล้วนะคะ พี่จำเรียงวันพระทำบุญใส่บาตรสาธุค่ะสาธุนะคะ ก็ไม่รู้ว่า คือแบบไม่ คือเราไม่ค่อยเข้าใจทางนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเนาะใจเราแค่คิดเราก็ได้บุญแล้วนะคะ หลังใหม่ทาสีสวยใช่ค่ะ ถ้าลุงจิมทาสีก็จะสวยขึ้นนะคะ แต่เคยดูก่อนเนาะลุงจิมก็ทาอยู่แล้วนะคะเพราะมันเป็นบ้านพักของลุงจิมนะคะ อ่ะ นี่เรามาดูนะคะว่า พ่อเปาแม่ออฟนะคะ ได้อะไรมา หน่อไม้แน่เลยนะคะ เพราะว่าเราเข้าไปดูคลิปของพ่อเปาแม่ออฟนั่นหน่อไม้มาแล้วมาแล้ว หน่อไม้มาเยอะเลยนะคะ มาเต็มรถเลย
ก็แบ่งไว้ให้ไอ้นั่นด้วย
โอ้โห นี่นะคะ
ยังเยอะก็เอาไปให้พี่น้องบ้านนี้ด้วย
นี่นะคะ
เมื่อกี้นี่แม่ก็แวะอยู่ได้เสียบอย